ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สองทีมยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่นเต็งคว้าตัวมานูเอล ทอมเบีย ปราการหลังทีมชาติไทย โดยการนี้บิ๊กจอน เจียรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกเตรียมจะปล่อยมานูเอล ทอมเบียปราการหลังทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบ ไปลุยเจลีกหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนซึ่งกระแสข่าวล่าสุดมีสองทีมยักษ์จากทางเจลีกที่เตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับทางทรูแบงคอกในครั้งนี้โดยสัญญาซื้อขาดปราการหลังลูกครึ่งไทยเยอรมันไปร่วมทีมซึ่งทีมแรกก็คือ เอฟ ซี โตเกียวหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่กำลังต้องการผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นอย่างมากที่สำคัญ เอฟ ซี โตเกียวนั้นเป็นพันธมิตรกับทางสโมสรทรูแบงคอกซึ่งอาจจะคุยรายละเอียดกันได้ไม่ยากในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามไม่เพียงแค่ เอฟ ซี โตเกียวเท่านั้นที่สนใจในตัวของมอนดิเอล ทอมเบียแต่ยังมีสโมสรเซเรโซโอซาก้าอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีความจริงจังต้องการนะฮะและรับทีมชาติไทยจอมแข็งแกร่งรายนี้ไปร่วมทีมเช่นเดียวกันซึ่งทางเซเรโซโอซาก้าในรายการที่ผ่านมานั้นยังคงมีปัญหาในเรื่องของแนวรับโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กทำให้ต้องลุ้นกันว่าสองยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นใครจะได้จดประกาศสัญญากับทางกองหลังทีมชาติไทยรายแรกบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันดีลของมานูเอล ทอมเบียนะฮะจะทำเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกโพสต์ยกเมสซี่ไทยท็อปเพลเยอร์แห่งอาซูโรเนโร โดยฝ่ายจัดการแข่งขันเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นโพสต์ยกชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยคือท็อปเพลเยอร์แห่งทัพอาซูโรเนโรในครั้งนี้โดยเจลีกยกให้ชนาธิปนะฮะคือแข้งระดับท็อปของคาวาซากิฟรอนตาเล่ร่วมกับเหล่าแข้งตำนานของทีมรวมแล้วหกคนโดยหนึ่งในนั้นก็คือเคนโงะนากามุระกองกลางตำนานทีมชาติญี่ปุ่น โดยชนาธิปสงกสินจะเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญของทีมเจลีกสี่สมัยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เตรียมจะประเดิมเกมแรกในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้พบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ในศึกแชมป์ชนแชมป์ของญี่ปุ่นในครั้งนี้ ใครแฟนชนาธิปสงกสินนะฮะอย่าลืมไปเชียร์เขากันด้วยนะจ๊ะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รองแชมป์ญี่ปุ่นเล็งแข้งทีมชาติไทยจะดึงเข้าไปร่วมทีมนะ หลังจากตกเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วทั้งญี่ปุ่นสำหรับการย้ายทีมของแนวรุกทีมชาติไทยชนาธิปสงกสินที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ทุ่มเงินมากมายมหาศาลคว้าตัวไปร่วมทีมกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทีมรองแชมป์ญี่ปุ่นปี สองพันสิบแปด ซานวาเช่ฮิโรชิมาสนคว้าตัวกองกลางทีมชาติไทยชุดแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ สอง พันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ซึ่งกองกลางรายนี้เป็นผู้เล่นที่คอยเชื่อมเกมแดนกลางให้กับทางทีมชาติไทยได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งงานนี้มีวิสัยทัศน์ในการเล่นเกมรุกและก็เกมรับ เล่นบอลยาวบอลสั้นได้อย่างแม่นยำ อ่านเกมได้อย่างเด็ดขาด ไม่โดดเด่นมากมายแต่มีความสำคัญกับแดนกลางของทีมชาติไทยในหลายยุคหลายสมัยสำหรับทางชานวาเช่ฮิโรชิมานั้นเคยมีนักเตะไทยไปร่วมทีมมาแล้ว คือธีรศิลป์แดงดากองหน้าหมายเลขสิบของไทย ที่ไปจารึกเป็นนักเตะไทยคนแรกในการคว้ารองแชมป์เจลีกลีกสุดทางญี่ปุ่นเป็นครั้งประวัติศาสตร์มาแล้ว เมื่อปี สองพันสิบแปด ทั้งนี้ทางสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นมีนโยบายที่จะให้สโมสรในเจลีกดึงตัวนักเตะไทยเข้าสู่ทีมเพิ่มเติม เนื่องจากตอนนี้เหลือทางชนาธิปสงกสินเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่เล่นในลีกสุดของทางญี่ปุ่นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นใครนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอ เอฟ ซี เผยคาวาซากิเซ็นเมสซี่ไทยมีจุดเปลี่ยนนะ โดย เอ เอฟ ซี หรือว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียตีข่าวถึงการย้ายทีมของชนาธิปสงกสินสตาร์ทีมชาติไทยเซ็นสัญญากับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในครั้งนี้ โดยซึ่งปกติแล้ว เอ เอฟ ซี นั้นไม่ค่อยจะมีการรายงานเรื่องของการโอนย้ายผู้เล่นให้เห็นนะฮะ ถ้าไม่ใช่ระดับท็อปเอเชียจริงๆ แต่ครั้งนี้ถือเป็นดีลสะเทือนเอเชียจริงๆเลย ซึ่งเป็นการโอนย้ายครั้งประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นในครั้งนี้ ซึ่งลีกนี้เป็นลีกเบอร์หนึ่งของเอเชียที่ทางชนาธิปจะสร้างประวัติศาสตร์มูลค่าการโอนย้ายสูงสุดในลีกของญี่ปุ่น โดยทาง เอ เอฟ ซี ได้ระบุเลยว่าชนาธิปนั้นใช้เวลา สี่ ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมากับสโมสรฮอกไกโดเข้ามาร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังจากนำทีมชาติไทยไปสู่ตำแหน่งแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพที่สิงคโปร์เมื่อช่วงต้นเดือน ซึ่งทาง เอ เอฟ ซี ยกเพลย์เมเกอร์รายนี้อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำมาแล้ว สี่ ประตูในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพที่ประเทศสิงคโปร์โดยการนี้จบการแข่งขันฐานะผู้ทำประตูสูงสุดร่วมนะฮะ พร้อมกับคว้าแชมป์ระดับภูมิภาคเป็นครั้งที่สาม ซึ่งชนาธิปเข้าร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งเป็นทีมใหญ่ในฟุตบอลญี่ปุ่นในรายการที่ผ่านมา โดยคว้าแชมป์เจลีก สี่ ครั้ง จาก ห้า ครั้งหลังสุดนี้ พวกเขาพยายามดิ้นรนเพื่อจะเปลี่ยนการครอบงำนั้นให้เปลี่ยนไป เพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในระดับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้โดยผลงานที่ดีที่สุดของฟรอนตาเล่ในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรระดับทวีปนั้นเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อพวกเขาไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นครั้งที่สาม หลังจากผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนั่นหมายความว่าคาวาซากิต้องการเมสซี่เจ ชนาธิปสงกสินเข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพื่อความสำเร็จในระดับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มุมมองแฟนบอลเวียดนามชนาธิปย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น เดี๋ยวกันนี้มาดูแฟนบอลเวียดนามกันดีกว่าว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง หลังคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นเปิดตัวชนาธิปสงกสินในครั้งนี้ เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งนั้นเขาได้บอกว่าพรสวรรค์ของชนาธิปนั้นไม่ธรรมดานะ แต่ยังถ่อมตัวอีกด้วย แต่ในควงไห่แฟนๆบอกว่าต้องไปเกาหลี ญี่ปุ่นนี่แหละครับ คอมเมนต์ต่อมา คลาสจริง นักเตะไทยถูกซื้อโดยสโมสรเจลีกและนักเตะเวียดนามตามสื่อก็ประจบเล่นฟุตบอลยุโรปในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมารู้ไหมผู้เล่นอาเซียนจะไปบาเลนเซียคือใครกวงไห่ไงเมสซี่แห่งเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมากวงไห่จะไปบาเลนเซียหรือดอร์ทมุนด์กันแน่ คอมเมนต์ต่อมาเขาเป็นความภาคภูมิใจของฟุตบอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริงขอแสดงความยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปคนนี้ไม่เก่งเหมือนตวนอันที่เวียดนามแค่โชคดีเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาฉันให้คะแนนว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาฟอร์มนักเตะไทยมั่นคงมากสำหรับนักเตะเวียดนามเวลาแดดจัดฝนตกมักจะเอาแน่เอานอนไม่ได้จึงมีเกมที่ดีและเกมที่ไม่ดี คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปได้รับการยกย่องจากผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลว่ามีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขานั้นดีจริงๆถ้าเขามีโอกาสไปเล่นที่ยุโรปเขาจะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันแต่เรานั้นควรตระหนักถึงความสามารถของผู้เล่นคนนี้สุภโชคก็ดีเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันไม่สามารถจินตนาการถึงผู้เล่นที่มีรูปร่างเล็กได้ความสูงเล็กน้อยเพียงแค่หนึ่งเมตรห้าสิบแปดเซนติเมตรสามารถพูดได้เลยว่าเป็นนักฟุตบอลที่เตี้ยที่สุดแล้วแต่เขามีความสามารถและก็ระดับที่มากกว่านี้เขาเล่นในสภาพแวดล้อมเจลีกวันที่เขาเล่นถ้าคุณยิงได้สิบสี่ประตูแสดงว่าคุณดีเกินไปความสามารถในการจบสกอร์ของคุณก็ยอดเยี่ยมนะอันที่จริงแล้วไม่ได้มีผู้เล่นเวียดนามคนไหนที่จะแซงชนาธิปสงกระสินได้เลย คอมเมนต์ต่อมาอย่างไรก็ตามต้องยอมรับนะว่าชนาธิปนั้นเหนือกว่าในคลาสจริงๆเมื่อเทียบกับผู้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนอื่นๆหากฮงดุงและกวนไห่ มีเงื่อนไขและมั่นใจพวกเขาจะไปญี่ปุ่นเพื่อจะลองถ้ามีโอกาสหากพวกเขาต้องการนำเวียดนามไปสู่ระดับต่อไปผู้เล่นหลักเองก็ต้องไปถึงระดับทวีปด้วยไทยทำไม่ดีเป็นอย่างมากพลังของไทยยังดีกว่าและมากกว่าเวียดนามนะปัญหาของพวกเขาคือแค่หาโค้ชที่เหมาะสมและพวกเขาก็เจอนายโพกิ้งที่เหมาะสมแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเมื่อดูชนาธิปจ่ายบอลผ่านผู้เล่นเวียดนาม สี่ถึงห้า คนผมเห็นระดับที่แตกต่างในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาพรสวรรค์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามยังด้อยกว่าไทยอยู่มากเลยนะจะเป็นต้องเรียนรู้วิธีการทำฟุตบอลไทยแบบมืออาชีพตั้งแต่บอลอาโลกไปจนถึงนโยบายการส่งออกนักเตะไปให้ถึงไม่ใช่เพื่อสำรองทางการตลาดรางวัลไทยลีกนั้นดีแต่พวกเขายังเลือกไปที่ เจ เค ส่วนเวียดนามพวกเขายังเก็บไว้เล่นกับทางในวีลีก คอมเมนต์ต่อมานอกจากนี้ยังเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นอย่างทางกวนไทยและก็ฮงดุงที่ต้องการไปต่างประเทศอย่างทางชนาธิปนะพูดตามตรงเลยว่าอยู่ไกลเหตุผลหลักคือสโมสรที่ปกครองนั้นมีความคิดที่จะรักษาคนและก็ทำราคาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาระดับของชนาธิปไม่ต้องพูดถึงรอกวนไห่และก็ฮงดุงไปต่างประเทศและแข่งขันจะสำเร็จให้ดู คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามควรจะพิจารณาไทยเป็นเป้าหมายก่อนที่จะคิดไล่ตามญี่ปุ่นเกาหลีและก็ออสเตรเลียในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ